ขอขอบคุณ ผู้จัดนะครับกองตรวจราชการท่านผู้ตรวจสุชาติท่านปจ.เชียงใหม่นะครับหรือปจ.ดำแล้วก็ทีมวิทยากรน้องๆ ผู้จัด ทุกท่านและก็ท่านผู้เข้ารับการ อบรมครั้งนี้ทั้ง 18 คนนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่กรมประมง เราได้ พิจารณาแล้วว่าการจะพัฒนาบุคลากรนั้น หลักสูตรที่มีอยู่หลายหลักสูตรส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่ เพิ่มพูนองค์ความรู้ให้เราไปใช้กับประชาชนไปช่วยประชาชนไปสนองตอบต่อ เกษตรกรชาวประมงผู้ประกอบการ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งเหนือสุดที่เรากระทำมาอย่าง ยาวนานทุกปีอยู่แล้วแต่เมื่อเราหันมามอง คนในครอบครัวของเราซึ่งอย่างที่ผมพูดเมื่อวันเปิดเมื่อ4 วันที่แล้วเนี่ย ก็คนของเราไม่ค่อยมีเวลา โดยเฉพาะ ท่านที่อยู่จังหวัด เวลาที่จะมาให้กับ ส่วนตัว ปิดห้อง แล้วก็มานั่งเขียน ข้อมูลเขียนรายละเอียดนั้นนะ ไม่มีเลย ไม่ใช้คำว่าน้อยมากนะบอกว่าไม่มีเลยเพราะบุคลากรที่จังหวัด กลุ่มส่งเสริมอาชีพนี่ก็มีอยู่สัก3 คน ดีสุดก็มีไม่เกิน4นะครับฉะนั้น ใน3 คนเนี่ยดูแลในพื้นที่แต่ละอำเภอ ประมงอำเภอซึ่งดูแลก็มีคนเดียว ท่านต้องรับทุกเรื่องในด้านการส่งเสริม อาชีพนะครับด้านข้อมูลให้ท่านประมงจังหวัดข้อมูลให้ท่านผู้ว่า และก็ยังรับผิดชอบงานโครงการ สำคัญของกรมอีกเยอะท่านการที่จะเอาเวลามา นั่งเขียนเลยเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างยากฉะนั้น ท่านผู้ตรวจ สุชาติได้ดำริกับผมมานานแล้วในเรื่องนี้ก็พยายามหาโอกาสที่จะ มาฝึกอบรม และก็ดีใจมากโดยเฉพาะรุ่น2เราได้ผ่านการซูมมาก่อนได้ วางกรอบกันมาก่อนพอมาถึง4 วันก็เข้าห้องปฏิบัติได้เลยก็จะทำให้มีทิศทาง ที่จะสำเร็จมากขึ้น จากการฟังของสองท่านที่เป็นตัวอย่างให้กับ ในห้องเรียนเนี่ยผมก็มองว่าท่านทำมาสำเร็จเกือบสมบูรณ์แล้วท่านกลับไปต่อยอดอีกนิดหน่อยแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับเพราะว่า ผู้ตรวจจะเกษียณก็ยังไม่ทิ้งครับเพราะ <laughs> ให้ช่วยมาดูได้โดยเฉพาะท่านปจ.ก็ยังหนุ่มแน่นยังมีเวลาท่านก็ยังมีอีกหลายรุ่นหรือรุ่นถัดไปเดี๋ยวจะบอกกบคไว้นะครับยังไงก็ฝาก ทางกองบริหารบุคคลเนี่ยนะครับให้ทำในลักษณะนี้ให้เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะในนี้มีโอกาสแค่2รุ่นกับเจ้าพนักงานรุ่นหนึ่งนะครับอาจจะต้องทำให้เพิ่ม มากกว่านี้เราใช้งบประมาณไปด้านอื่นเยอะแต่ด้านที่จะให้ขวัญกำลังใจกับคนของเราเนี่ย ก็อยากจะยังไม่มากนัก ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งดังที่เล่าเมื่อวันแรกที่มาเปิดว่าการจะทำงานวิจัยเนี่ยบางครั้งมันติดอยู่นิดเดียวมันก็เดินไม่ได้บางครั้งเขียนไปถึงบทที่5แล้วนะบทจะจบแล้วอ่ะ ข้อเสนอแนะเนี่ยถ้าเสนอแนะไม่ออกก็ติดอยู่นั่นแหละนะฉะนั้นมันต้องมี คนครอบมือแนะนำกันไป ส่วนงานกองวิจัยต่างๆเนี่ยเขามีทั้งผู้เชี่ยวชาญนะ มีทีมของเขาที่เขา ค่อนข้างแข็ง ซึ่งตอนผมอยู่ชายวังผมก็ได้มีโอกาสไปนั่งดูแล้วก็มีเทรนเขาเรียกทีมงานของ ผู้เชี่ยวชาญเก่าๆอ่ะคอย มาช่วยดูงานเขาก็สำเร็จครับสรุปว่าการดำเนินงานของเราในรุ่นนี้นะครับใน18คน ก็น่าจะเกิดผลสำเร็จ 100% ครับอันนี้ก็คือเป็นผลแต่มาเล่าจริงๆไม่ใช่เวทีท่านแต่ให้ท่านได้รับรู้ด้วยว่าอะไรก็ตามถ้าเราทำแล้ว มีผลกับชาวบ้านชาวประมงเกษตรกรผู้ประกอบการเราก็จะสบายใจอิ่มเอิบใจนะแล้วก็จะทำให้ เราเนี่ย ภูมิใจนักวิชาการของเราถ้า เรา paper ผ่านอะไรผ่านผมว่าน่าจะยิ้มแย้มนะ <laughs> ครับก็ขอขอบคุณก็ขอให้ ผลสำเร็จในครั้งนี้นะครับจงเกิดขึ้นโดยเร็วและก็ขอให้ท่านได้เร่งไป ขีดเขียนนะครับตามกรอบเวลาและจัดส่งผมเองก็จะเร่งให้ท่านที่กบคนะให้ข้างบนเนี่ยเร่งให้เร็วให้กรรมการประชุมเร็วงบประมาณก็ให้ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวบอกผอ.กบคไว้ก่อนว่าต่อว่าต้องประชุมให้เร็วๆไม่จำเป็นต้องคอยมา2เดือนได้มาชุมทุกเดือนก็ยังได้ไม่เป็นไรก็มันจะได้ทยอยไงเดือนนึงก็มีความหมายนะเดือนหนึ่งก็มีความหมายมีความหมายเยอะเลยแหละนะครับครับก็หวังว่าทุกท่านจะสำเร็จตามที่หวังไว้ทุกประการครับในโอกาสนี้ผมก็ ขอให้ท่านเดินทางกลับภูมิภาคไปปฏิบัติงาน ในพื้นที่เพื่อประชาชน ต่อไปและขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกคนครับขอปิดการฝึกอบรมครับสวัสดีครับ
วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกา นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเขียนผลงานเพื่อปรับระดับของข้าราชการ นักวิชาการประมง สังกัดสำนักงานประมงจังหวัดรุ่นที่ 2 พร้อมร่วมรับฟังโครงร่างผลงานและให้ข้อเสนอแนะในการเขียนผลงานแก่ผู้เข้ารับการอบรม โดยมีนายสุชาติแสงจันทร์ผู้ตรวจราชการกรม นายอำพรศักดิ์เศรษฐ์ประมงจังหวัดเชียงใหม่ นางนฤนาถ ภัคพงศ์โยธิน ผู้อำนวยการกองตรวจราชการ และผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วมณห้องประชุมเทโพ อาคารจรัลธาดากรรณสูตร กรมประมง